สวัสดีครับพบกับทีมงานโชคเหลืองวิไลแมคโครนะครับ คลิปนี้ผมพามาดูหน้างานที่จังหวัดนครราชสีมานะครับที่แปลงนี้อยู่ที่อำเภอปักธงชัยนะครับพื้นที่ขนาดประมาณ สองถึงสาม ไร่นะครับขุดทำเป็นสวนเกษตร นะครับแบบผสมผสานมีบ่อเก็บน้ำมีคลองไส้ไก่นะครับคลิปนี้ผมจะให้ดูกันตั้งแต่เริ่มต้นวันนี้เราเพิ่งเข้าเริ่มการทำงานนะครับใครที่อยู่ในจังหวัดนครราชสีมาหรือจังหวัดใกล้เคียงนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับเราจะได้เข้าไปสำรวจพื้นที่ให้ท่านนะครับแล้วก็สามารถนัดคิวนะครับดูแบบได้นะครับใครที่มีแบบอยู่แล้วนะครับหรือกำลังจะออกแบบก็ติดต่อมาได้นะครับเดี๋ยวเราจะได้วิ่งเข้าไป พูดคุยกับท่านได้ครับ อันนี้นะครับเราก็เป็นการปักไม้นะครับใช้ดาวเทียมในการปักไม้นะครับไม้ก็จะขึ้นตามนี้เลยนะครับ ไม้เนี่ยนะครับก็จะโค้งนะครับเป็นไปตามแนวร่องน้ำนะครับหรือคลองไส้ไก่นะครับเราก็จะใช้ไม้ทำแบบนี้นะครับใช้ดาวเทียมนะครับปักลงไปนะครับการที่เราใช้ดาวเทียมนะครับเราก็ตั้งค่าจากคอมพิวเตอร์นะครับโยนไฟล์นะครับทำจาก AutoCAD นะครับเข้าไปแต่งใน SketchUp นะครับจากนั้นเนี่ยก็โยนไฟล์จาก SketchUp เข้ามาใน AutoCAD แล้วก็มาใช้ดาวเทียมในการทำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความกว้างนะครับทุกอย่างที่ได้นะครับจะตรงเป๊ะเลยนะครับแล้วทุกอย่างนะครับก็จะออกมาเป็นไปตามแบบที่ทางลูกค้าเขาทำไว้ นะครับ แล้วก็ในเรื่องของ ขนาดบ่อนะครับเนื่องด้วยมันเป็นคอมพิวเตอร์นะครับใช้ดาวเทียมนะครับขนาดบ่อต่างๆนะครับก็จะตรงนะครับบางเจ้าเนี่ยนะครับเขาอาจจะบอกว่าขุดบ่อสองงานสามงานนะครับแต่ว่าคุณจะรู้ได้ยังไงนะครับว่ามันได้สองงานสามงานจริงๆถ้าเกิดว่ามันเป็นรูปทรง freeform แล้วเราก็ไม่มีอะไรมาวัดนะครับมันเป็นการกะโดยการใช้ตลับเมตรตีกิจนะครับแบบนั้นก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเราทำงานแบบนี้นะครับมีเครื่องมือที่แบบนี้นะครับมันก็ จะแม่นยำกว่านะครับ ก็ตอนนี้นะครับรถแมคโครก็กำลัง เกาแบบนะครับที่เราได้ตอกหลักลงไปแล้วนะครับ เขาก็จะเกาตามแนวไม้ที่เราได้ตอกไว้นะครับเดี๋ยวพอเขาเกาเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะใช้โดรนนะครับบินตรวจงานอีกทีหนึ่ง นะครับ แล้วก็ในระหว่างนั้นนะครับอีกชุดหนึ่งนะครับก็กำลังทำระดับนะครับอันนี้นะครับเราก็จะเป็นการตอกระดับนะครับเพื่อที่จะให้คนขับแมคโครนะครับเขารู้ว่าเขาต้องถมดินสูงเท่าไหร่นะครับเราก็จะยิงระดับไว้ให้แล้วก็ฉีดสีนะครับแล้วก็มีการปักนะครับแนวเขตนะครับตรงนั้นเนี่ยมันจะติดต้นกอไผ่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องเอากอไผ่ออกนะครับแต่ว่าเราจะออกแค่ไหนนะครับหรือเราจะต้องทำตรงไหนบ้างนะครับเนี่ยตรงนี้นะครับเราจะใช้ดาวเทียมนะครับในการเล็งนะครับ เราใช้ดาวเทียมในการเล็งพอเราเล็งเสร็จเรียบร้อยเนี่ยนะครับมันจะออกมาเป็นเส้นตรงและเส้นตรงเนี่ยก็คือมันจะตรง ตรงเลยนะครับต้นไหนที่ติดนะครับก็จะเอาออกต้นไหนที่ไม่โดนนะครับก็จะเอาไว้ นะครับก็จะได้เราก็จะสามารถคัดต้นไม้ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าที่รกๆมากๆเนี่ยนะครับจะมาดึงเชือกนะครับมันทำงานลำบากนะครับแต่ว่าพอเรามีเครื่องมือพวกนี้นะครับมันก็จะทำงานง่ายมากขึ้นนะครับ แล้วก็ลูกค้านะครับพอดีเอ่อคุยกันไว้หลายเดือนแล้วนะครับลูกค้าเขาอยู่ที่เอ่อเยอรมันนะครับเขาเอ่อไปทำงานอยู่ที่นู่นนะครับแล้วเขาก็กลับมานะครับก็นัดกันไว้ประมาณน่าจะห้าเดือนได้นะครับจองคิวกันไว้นะครับแล้วก็ผมก็มาตามนัดที่เขาต้องการนะครับก็สำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการขุดที่แบบนี้นะครับก็ติดต่อจองคิวได้เลยนะครับแล้วก็เรามีทีมงานนะครับพร้อมไปสำรวจพื้นที่นะครับแล้วก็ออกแบบนะครับที่ท่านต้องการจะขุด นะครับ ก็เป็นบรรยากาศนะครับกำลังเกา แนวขอบคลองไส้ไก่นะครับ นี่ก็เป็นลูกค้านะครับ ก็ชุดนู้นก็กำลังดูแนวเขตที่ดินอยู่นะครับแล้วก็ทำระดับพื้นที่นะครับ เดี๋ยวนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะเอาโดรนบินขึ้นไปแล้วก็ถ่ายภาพมุมสูงแล้วก็ส่งให้ลูกค้าได้ตรวจ นะครับเพื่อเช็คว่า แบบที่ลูกค้าต้องการนะครับกับสิ่งที่เราจะขุดให้เขาเนี่ยตรงกันไหมนะครับ ก็เราก็จะทำให้ลูกค้าได้เห็นก่อนที่จะทำการขุด นะครับ หลังจากที่เรา เกาขอบเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็ใช้โดรนบินเก็บภาพนะครับแล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะส่งให้ลูกค้าดู ก็ทุกอย่างก็เป็นไปตามแบบนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะเริ่มขุดกันเลย นะครับก็คลิปนี้เรามาให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับใครที่สนใจแบบนี้นะครับอยู่แถวจังหวัดนครราชสีมานะครับโคราชปักธงชัยนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเรามีทีมงานพร้อมเข้าสำรวจทันที นะครับ หรือจะให้เราไปออกแบบก็ได้นะครับ เรามีบริการรับทำแบบนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าผมจะพามาดูต่อนะครับ หลังจากที่เริ่มทำการขุดแล้วนะครับทำเสร็จออกมาเรียบร้อยแล้วจะเป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมกันต่อใน อี พี ที่สองนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ฝากกดติดตามกด Subscribe ทีมงานโชคเหลืองวิไลแมคโคร พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ